ค่ะก็จริงๆแล้ว เราก็ได้เห็นนะคะจริงๆจากแฟนคลับนี่แหละค่ะก็ส่งมาให้เราดูแล้วเราก็ เคยเห็นคลิปนี้แล้วเมื่อ3ปีที่แล้วแต่เขาไม่ได้ใช้ชื่อเรา นะคะแล้วก็คราวเนี้ย เขาบอกว่าเป็นชื่อเราเลยใช้ชื่อนามสกุลของเราแล้วก็ ใช้คำพูดที่แบบ ไม่สุภาพมากๆเป็นคำพูดที่แย่มากๆอะนะคะแล้วก็มีตัดต่อรูปของเราด้วยรูปจริงๆของเราอะนะคะ หัวคลิปเนี่ยก็จะเป็นรูปจาก IG รูปสิริต้าเจนเซ่นจาก IG อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเข้าไปในคลิปก็จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่เราเลย แล้วก็จะเป็นอะไรที่มันลามกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราพูดตรงๆว่าเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราทนไม่ได้ครั้งนี้นะคะเราก็ครั้งแรกเราเคยปรึกษาคุณกรณ์คุณกรณ์บอก ใครๆดูแล้วมันก็ไม่ใช่ไม่ต้องไปแจ้งความอะไรหรอกแต่ว่าพอครั้งนี้เขาใช้ชื่อเราเต็มๆเลยแล้วก็หัวคลิปเป็นรูปของเราด้วยแล้วเราเห็นปุ๊บเราก็บอกเลยว่าเรานอนไม่หลับเรารู้สึกว่า มันเป็นการ ล่วงละเมิด ชื่อเสียงของเราแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ น่าเกลียดมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็อยากที่จะปกป้องอย่างแรกเลยชื่อเสียงของเรา แล้วก็คนที่ทำเนี่ยรู้สึกว่ามันใจร้ายมากๆที่ทำอย่างนี้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะอืมค่ะ
จริงๆแล้วอย่างเบื้องต้นเองได้เขาเรียกว่าอะไรได้ติดต่อทางเว็บหรือว่าติดต่อคนที่
ติดต่อเข้าไปกับคนที่ทำหรือยัง
ค่ะ
มันมีคลิปเนี้ยค่ะเยอะไปหมดเลยค่ะพอเขาส่งมาปุ๊บพอแฟนคลับส่งให้เราปุ๊บเราเห็นปุ๊บเราก็แจ้งคุณกรณ์เลยแล้วก็ลอง Google ปุ๊บมันก็แบบหลายคลิปมากเลยแล้วก็คุณกรณ์ก็คุยกับทนายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ่ะคุณกรณ์ว่าไงบ้างคะแบบหลังจากปรึกษากันมานาน
ค่ะ
ครับก็จริงๆตอนแรกก็คืออย่างที่บอกก็คือเห็นมา3ปีที่แล้วตอนแรกคุณริต้ามาปรึกษาผมก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขาตอนนั้นเขาใช้แค่ คลิปหลุดหน้าเหมือนนางเอกไม่ได้ใช้ชื่อเราอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังที่แฟนคลับส่งมาอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่สบายใจเลยคือหลักๆด้วยหนึ่งคือเรื่องกลัวคนเข้าใจผิดว่าเป็นเขานะครับแล้วก็อันที่สองก็คือแบบ เขาก็เป็นห่วงว่าตอนนี้คุณริต้าก็อย่างที่ทราบคือกำลังจะมีลูกก็ไม่อยากให้แบบว่าในอนาคตคือถ้าไม่ออกมาแก้ตรงนี้ให้ถูกต้องเดี๋ยวว่าคนจะเข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะก็ปรึกษาทาง
ใช่ครับ
ก็คือ
ทนาย
ส่วนหนึ่งเราก็ พูดนึกถึงลูกในอนาคตใช่ไหมคะถ้าเกิดเห็นข่าว
คือส่วนหนึ่งเราเนี่ยนะคะหนึ่งเลยมันคือคนที่รู้จักคนที่ดูจะรู้เลยว่าไม่ใช่ลิต้าถึงเขาจะจงใจเอาภาพตอนเป็นวิดีโอที่ผมปิดหน้าบ้างก้มหน้าบ้างแต่มันไม่ใช่ลิต้า
ค่ะ
เรารู้สึกเลยว่าทำไมเขาถึงคนทำนะคะแบบเฮ้ยทำไมใจร้ายขนาดนี้แล้วเราเห็นปุ๊บเราก็มีเบบีอยู่ด้วยเราไม่ได้นึกถึงเราคนเดียวละชีวิตนี้มันไม่ใช่ของเราคนเดียวแล้วมันพูดถึงลูกเราด้วยถ้าเกิดลูกหรือเพื่อนเพื่อนลูกหรือใครมาดูแล้ว เขาไม่เคยเห็นเราหรือตอนนั้นเราแก่ไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้สิมันคิดเยอะแยะมากมายเราอยากจะมาปกป้องชื่อเสียงของเราสิ่งที่มันไม่ถูกต้องคนที่เข้ามาละเมิดคนที่ใช้ชื่อของเราในการจั่วหัวเพื่อให้เกิด engagement อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากๆเราวันนี้เราอยากมาแจ้งความจริงๆเราก็มาปรึกษาคุณตำรวจเรียบร้อยแล้วคุณตำรวจบอกว่าเป็นคดีอาญา
อืม
ซึ่งเขาก็จะดำเนินการถึงที่สุดนะคะถึงที่สุดเลยเพราะคดีนี้เป็นคดีอาญา
ค่ะ
แล้วก็บอกไม่ต้องห่วงคุณตำรวจจะช่วยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากที่จะให้สิ่งพวกนี้ ออกไปให้หมด มันแย่มากๆในความรู้สึกผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะ
มีน้อง
มีน้องด้วยแต่ว่าแค่เด็กใครก็ตามถ้าเกิดเจอเรื่องแบบนี้เอารูปเราไปตัดต่อแบบนี้ก็ไม่มีใครรับได้อยู่แล้วมันเป็นอะไรที
ค่ะ
่น่าเกลียดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขา เอาไปสร้างรายได้ด้วยไหมคะเขาไปทำอะไรบ้าง
เขา แน่นอนค่ะก็มีทั้งเว็บพนันมีอะไรหลายอย่างมากมายที่ ก่อให้เกิด engagement ให้คนเข้าไปอะไรเงี้ยคือจั่วหัวให้คนเข้าไปดูอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็
ให้ถึงที่สุด
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณ
วันนี้
ค่ะ
ทนาย
ทนายมีหลักฐานอะไรมาใช่ไหมคะ
คือในแง่ของทางกฎหมายนะครับ วันนี้ <coughs> ขออนุญาตนะครับ เราได้เตรียมหลักฐาน เพราะว่าปรากฏอยู่ในเว็บไซต์มากกว่า 30 เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญคือ วันนี้มันมีการเอารูปคุณริต้ามาใช้ชัดเจนนะครับ ใส่ชื่อใส่นามสกุลชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือการปกป้อง ตัวคุณริต้าก่อนนะครับ และสิ่งที่ทางเว็บไซต์ต่างๆ ได้ทำแม้แต่ผู้โพสต์ผู้แชร์ก็ตามทีเนี่ยนะครับ ก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับ ตามมาตรา 14 นะครับ การนำเข้าสู่ลามกสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งอันนี้ทางเราก็ได้หารือกับทาง ตำรวจ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งท่านก็กรุณาว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับคุณริต้ายืนยันว่าจะไม่ยอมความเด็ดขาด แล้วก็ฝากไปถึงคนที่กำลังทำหรือคนที่กำลังคิดจะทำ คดีนี้ คุณกำลังทำผิดกฎหมาย และเป็นกฎหมายที่มีบทลงโทษร้ายแรงนะครับ รวมถึงว่าอยากให้คำนึงถึง ตัว บุคคลต่างๆที่คุณกระทำว่า ถ้าเขาเหล่านั้นเป็นแม่ของคุณเป็นลูกสาวของคุณ คุณจะรู้สึกอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญวันนี้นอกจากเรามารักษาสิทธิ์ของเราแล้วเราก็ไม่ต้องการให้เกิดเคสแบบนี้ขึ้นกับบุคคลใดๆอีกนะครับไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็เคสนี้ก็เรายืนยันครับว่าเราจะทำให้ถึงที่สุดเอาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้นะครับก็ฝากทางพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับช่วยติดตามแล้วก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ เรื่องเหล่านี้มันหมดไปจากสังคมไทย
คุณทนายเขาฟ้องคดีอะไรบ้างข้อหาอะไรบ้างมีเรียกร้องค่าเสียหายด้วยไหมคะ
ครับ เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับทางท่านตำรวจนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะมีแจ้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
เบื้องต้นคือคนแชร์นี่มีความผิดด้วยไหมคะคนแชร์
อย่างความ
คือในเบื้องต้นวันนี้นะครับโดยหลักการแล้วทั้งผู้โพสต์และผู้แชร์มีความผิดนะครับแต่ว่าเรากำลังเอาตัวต้นตอของมันก่อนก็คือตัวเว็บไซต์ต่างๆซึ่งเว็บไซต์พวกนี้มันเป็นเว็บไซต์ที่เอารูปเหล่านี้มาดึงคนเข้าไปนะครับ โดยเฉพาะเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการพนันอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเครือข่ายเหล่านี้มันเป็นเครือข่ายที่ไม่ได้มีต้นทุนอะไร แล้วก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนกับบุคคลอื่น และโดยเฉพาะเขาจะเพ่งเล็งไปยังบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างกรณีของคุณริต้าเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อย่างเบื้องต้นเองพี่ลิต้าคือความคาดหวังก็คืออยากให้เอาคลิปเอาชื่อเอารูปออกให้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ลบออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
เรื่องค่าเสียหายล่ะคะเรามองไว้ยังไงบ้าง
นี่ต้องแล้วแต่ทนาย
อันนี้เดี๋ยวเราคงได้หารือกับทางตำรวจอีกทีนะครับว่าจะยังไงได้บ้างนะครับครับ
อยากให้พี่ลิต้าฝากถึง
คนที่ทำ
คนที่ทำ
ก็อย่างที่ริต้าแบบพยายามมากๆเลยนะคะ อย่างวันนี้ริต้าก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มาช่วยเป็นกระบอกเสียงนะคะ เพื่อที่จะสื่อสารออกไป อย่างแรกเลยริต้ารู้สึกว่า ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้กับใครทั้งนั้นนะคะ การเอาภาพเราไปตัดต่อแล้วก็ใช้ชื่อของเรา ทั้งๆที่มันไม่ใช่เราเลย มันเสื่อมเสีย มันเสียชื่อเสียง มันรู้สึก น่ารังเกียจมากๆกับสิ่งที่ทำนะคะ ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น ก็ ขอให้มันไม่มีอีก แล้วก็ครั้งนี้เราก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วก็ อย่างที่สองลิต้าว่าในความเป็นแม่ที่กำลังจะมา เรายิ่งรู้สึกคิดเยอะ
อืม
คิดเยอะถึงอนาคต คิดอะไรหลายอย่าง เรายิ่งอยากที่จะรีบจัดการให้ออกไปให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เท่าที่เราเช็คอะค่ะมีดาราคนอื่นโดนเหมือนริต้าไหมคะ
เท่าที่เราได้มาคุยกับทางตำรวจมีดาราท่านอื่นค่ะ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีกฎหมายคุ้มครอง ตอนนี้โชคดีที่เมืองไทยเรามีกฎหมายคุ้มครองแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดำเนินให้ถึงที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ไม่ได้เจอริต้าอัปเดตนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เรื่องท้อง
น้อง น้องเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ 6 เดือนแล้วค่ะ ก็ แข็งแรงดีค่ะก็มีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะเป็นคุณแม่ยังสวยอยู่เลย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณขอบคุณด้วยนะคะค่ะคือตอนแรกเห็นบอกกังวลว่ามันไม่ค่อยมีป่องมาเลยอ๋อ
อ๋อใช่ค่ะก็กังวลค่ะก็แอบไปปรึกษาคุณหมอหลายรอบว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นท้องใหญ่ทำไมของริต้าท้องเล็กคุณหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าลูกแข็งแรงได้มาตรฐานทุกอย่างแล้วก็
ค่ะ
ดีไปดีทุกอย่างแค่เราเป็นเหมือนแบบว่า
แข็งแรง หุ่นนางแบบ
คุณหมอพูดคำนี้เราชอบบอกว่าท้องสาวอะไรอย่างนี้
อ๋อ
<laughs> เราก็จะมีความสุขอ๋อเหรอคะบอกว่า
เป็น
แข็งแรงจริงเพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนเพราะลูกดิ้นทั้งคืนครับ
ท้องแรก
อ๋อ
เห็น
ใช
6 เดือน
พี่ลิต้าเองก็
่
ไวมาก
แบบไปออกกำลังกายด้วยใช่ไหม่ฮะ
ใช ออกกำลังกายคุณหมอให้ออกกำลังกายได้ทำทุกอย่างได้หมดค่ะก็ เราก็ใช้ชีวิตปกติทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะรวมไป
ค่ะ
ทราบเพศ
ถึงแบบบิกินี่อะไรก็มีอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะไปทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็มีนิดนึง
ค่ะ อืมค่ะ
<laughs> ค่ะช่วงนี้ก็พยายามไปเที่ยวต่างจังหวัดกันให้มากที่สุดเพราะเดี๋ยวพอมีเบบีคลอดออกมาแล้ว ก็ไม่สามารถไปไหนได้แล้วสักพักหนึ่งค่ะ
อันนี้เพศพี่ริต้าทราบ
ใช่
ทราบเพศหรือยังคะ
หรือยังครับว่าเป็นเพศชายเพศหญิงครับบอกได้
บอกได้ไหมเอ่ยหรือว่า
อ๋อ
ไหมเอ่ย
รอ
เดี๋ยว
หรือ
ลุ้น
ขออุบเป็นความลับ
ลุ้น
ได้ค่ะ
ก่อน
อ๋อ
ค่ะ
ขออุบเป็นความลับ
แสดงว่าทราบแล้ว
ทราบแล้ว
ทราบแล้วค่ะใช่
คุณพ่อคุณแม่ทราบแล้ว
ค่ะแล้วคุณพ่อว่าไงบ้างคะคุณพ่อเห่อ
ทราบแล้ว
ก็ตื่นเต้นแล้วก็รอนับวันครับก็อีกไม่ถึงประมาณ3เดือนก็จะได้เจอหน้าเขาแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ กุมภาพอดีไหมคะ
ประมาณปลายมีนาอะไรเงี้ยครับ
มีนา
ครับ
อันนี้จะผ่าคลอดหรือว่าธรรมชาติเลยคะ
ธรรมชาติ
ก็ยังปรึกษาจริงๆอ่ะชอบอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะแต่ว่าธรรมชาติยังไงก็ดีที่สุดแต่ว่าก็สุดท้ายคุณหมอก็ต้องเผื่อทางเลือกไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวไปดูกันสักเดือน8เดือน9ว่าแบบออกเป็นยังไงลูกเป็นยังไงกลับหัวดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆมอนิเตอร์อยู่ตลอดค่ะ
อืม